ครับ ช่างลุงมาส่งพลังกลางดงคือเก้า Y80 หรือเมตร80นะครับ ก็เป็นเครื่องฮอนด้าเรียบร้อย แคมพลังกลางดง ชุดไวพลังกลางดงคาบูพลังกลางดงท่อพลังกลางดงผ้าเอาเองนะนี่คันเร่งดีตอนไหม ดูว่าบิดกระเด้งเร่งกระเด้าแค่ไหนนี่ อาตามทั้งเดิมไปเนียนๆ เบิ้ลพังไม่ต้องขี่นะ ตาม ด้วยนะครับ เบิ้ลพังไม่ต้องขี่เราก็เบิ้ลได้จริง ถ้าพังเดี๋ยวเราทำเครื่องให้ใหม่ เช่นเก่า สวัสดีครับ หวานเจี๊ยบบิดกระเด้งแล้วก็เร่งกระเด้าด้วยนี่